ถ้าวันนี้คุณมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบรายวัน จากระบบออนไลน์ที่คุณใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน นำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคุณ คุณคาดหวังรายได้วันละเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน บาท ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน วันนี้ครับ ความคาดหวังของคุณมีโอกาสเป็นจริงได้แล้วกับธุรกิจ Joy and Coin ครับ สิทธิพิเศษสำหรับท่านที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่ คุณจะได้รับเครื่องมืออำนวยความสะดวกที่พร้อมให้คุณได้ศึกษาและใช้งานสนับสนุนในการสร้างธุรกิจเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะทำอาชีพอะไร คุณสามารถใช้เครื่องมือดังกล่าวของเรา เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกทุกที่ทุกเวลา เพื่อช่วยให้คุณขยายธุรกิจได้ง่าย รวดเร็วยิ่งขึ้น และรายได้ที่คุณคาดหวังจะเป็นจริง เมื่อคุณเข้าใจธุรกิจ และใช้เครื่องมือดังกล่าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังบุคคลดังต่อไปนี้ครับและยังมีสมาชิกท่านอื่นๆอีกมากมาย ที่ใช้ระบบออนไลน์ของเราช่วยในการสร้างธุรกิจเกิดผลลัพธ์และมีรายได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นรายได้ขึ้นอยู่กับทักษะและความสามารถของแต่ละคน เพราะนี่คือการสร้างธุรกิจที่มีระบบไว้เพียงสนับสนุนเพื่อให้เราสามารถสร้างและขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้น ยังมีคนจำนวนมากให้ความสนใจศึกษาข้อมูลธุรกิจ และทดลองการทำงานของระบบก่อนตัดสินใจ ในขณะเดียวกันมีคนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าศึกษาข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน และมีคนร่วมสร้างธุรกิจไปก่อนคุณบ้างแล้วคุณอาจจะไม่ต้องการในตอนนี้ แต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะไม่ยอมปล่อยโอกาสในการสร้างรายได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับธุรกิจ Joy and Coin นี้ไปอย่างแน่นอน โดยที่คุณยังไม่เข้าใจที่มาของรายได้ รูปแบบธุรกิจ และประสิทธิภาพการทำงานของระบบของเรา เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มอบโอกาสทางธุรกิจนี้ให้คุณได้ศึกษาจนกว่าคุณจะเข้าใจอย่างแท้จริงด้วยการคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลดังกล่าว เพื่อยืนยันการรับรหัสผ่านเข้าสู่ระบบ ไม่ใช่การสมัครเข้าร่วมธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น แต่ข้อมูลต้องตรงตามความจริงนะครับ ชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์ เพราะเราต้องการคนที่สนใจจริงๆเท่านั้น ระบบมีการคัดรายชื่อที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขออกจากระบบทุกๆสามชั่วโมง ข้อมูลในระบบนี้จะทำให้คุณเข้าใจถึงที่มาของโอกาสการสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทำให้คุณเข้าใจรูปแบบธุรกิจ และคุณจะได้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของระบบเราอย่างชัดเจน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำธุรกิจนี้ได้นะครับ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากรวยเร็ว รวยทางลัด หรือรอผลพลอยได้จากผู้อื่น ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากลอง แต่อยากประสบความสำเร็จ เพราะไม่มีใครประสบความสำเร็จในธุรกิจได้จากการลองทำ นอกจากคุณลงมือทำอย่างจริงจัง คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่กล้าลงทุน เพราะขึ้นชื่อว่าธุรกิจย่อมต้องมีการลงทุนเป็นธรรมดาครับ แต่จะลงทุนหลักร้อยหรือหลักพัน ขึ้นอยู่กับความต้องการและความคาดหวังของคุณ คุณสามารถกำหนดเองได้ครับ และธุรกิจนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีอคติกับงานออนไลน์และที่ปรึกษาทางธุรกิจ เพราะเราใช้ระบบออนไลน์เพื่ออำนวยความสะดวกในการสร้างและขยายธุรกิจครับ หากทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณคาดหวังที่จะได้รับ คุณต้องไม่พลาดโอกาสนี้อย่างแน่นอน เพียงคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลดังกล่าวเพื่อรับรหัสผ่านเข้าสู่ระบบทางอีเมล และศึกษาข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบ ผมน้อย เอส ที น้อย ยินดีและดีใจที่ได้ส่งต่อโอกาสหรือเรื่องราวดีๆนี้ ให้กับทุกท่านที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่ ผมจะไม่รับปากในเรื่องของการสร้างรายได้จากธุรกิจนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีคุณ แต่เมื่อคุณเห็นโอกาสแล้ว ผมยินดีเป็นที่ปรึกษา ให้ข้อมูลทางธุรกิจ แนวทาง ตลอดจนถึงวิธีการต่างๆ เพื่อสร้างธุรกิจให้เกิดรายได้ อย่ารอช้าที่จะโทรหาผม เพื่อพูดคุย ทำความรู้จัก หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อคุณศึกษาข้อมูลในระบบแล้วไม่เข้าใจ หวังว่าเราจะได้วางแผนธุรกิจและเพิ่มรายได้ไปด้วยกันเร็วๆนี้นะครับ แล้วระบบจะพาเรามาพบกันครับ สวัสดีครับ